ครับวันนี้พบกับสวนคุณกวางแชนแนลนะครับวันนี้เรามีบอนสีเยอะแยะมากมายนะครับลูกไม้ที่เพิ่งเปิดเผยที่นี่เป็นที่แรกบอนสีราคาแบ่งปันนะครับมีอะไรบ้างวันนี้ไปเจอกันเลยครับนะครับบอนสีต้นนี้มีชื่อว่านพเก้าหน้าสวยๆแบบนี้นะครับเปิดโปรโมชั่นให้เลยนพเก้าตัวนี้เอาไปเพียงแค่55
แรก
บาทครับนี้นะครับเป็นลูกไม้ผ่านะครับใบสวยมากน่ารักเหมือนหมีแพนด้าเลยเห็นไหมฮะดูความสวยของเขาก่อนนะครับเอาผมเปิดโปรโมชั่นต้นนี้ให้พิเศษแล้วกันนะครับจัดไปในราคาเพียงแค่80 บาทเท่านั้นเองครับสวยๆแบบนี้นะครับต้นโตๆแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะราศีมีนนะครับใครสนใจนะครับต้นนี้จัดไปเลยในราคาพิเศษเพียงแค่88 บาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นราศีสิงห์นะครับโอ้ดูหน้าก่อนนะครับสวยๆแบบนี้นะครับพิเศษให้เลยนะครับโอ้ยผ่าชิ้นใหญ่นะเนี่ยใบแบบนี้นะครับจัดให้พิเศษเพียงแค่80 บาทเท่านั้นเองครับเขาจะเป็นไซส์โตกว่านะครับมี3ใบแล้วนะครับสวยมากๆเลยนะครับก็แบ่งให้ในราคาขยับขึ้นมาหน่อยแล้วกันเนาะต้นนี้90 บาทครับต้นนี้นะครับเป็นบอนใบหอกนะครับสายดำๆแบบนี้เลยนะครับนี่สวยมากเลยนะครับเอาใครสนใจเปิดโปรโมชั่นต้นนี้ให้ไปเลยนะพิเศษเลยนะครับจากหลักร้อยไม่ขายนะครับไม้เมล็ดนะครับนี่ต้นนี้101 บาทก็ไม่ขายขายเพียงแค่80 บาทครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่ใครชอบแบบนี้สายแดงๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้อ้าวใครสนใจต้นนี้นะพิเศษมากเลยนะครับผมบอกเลยครับว่าเอาไปทำจำนวนได้เลยต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับเอาไปในราคาพิเศษนะฮะ129 บาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับเป็นไม้ของสวนเราเองนะครับเป็นไม้ผ่านะครับแต่ความสวยของเขาคือเขามี ด่างออกเป็นสีเลมอนอ่ะแล้วก็มีเหลืองด้วยครบเซตเลยนะครับต้นนี้ใครสนใจนะครับตัวนี้ผมแบ่งให้พิเศษ150 บาทเท่านั้นเองครับบอนเก่ากันบ้างนะครับนี่ปี64นี่บอน แรร์ไอเทม ต้องมีเลยนะครับนารีบูรพาเอาผมเปิดโปรโมชั่นไซส์สวยๆแบบนี้ให้นะครับเอาไปในราคาเพียงแค่60 บาทเท่านั้นเองครับเก่านะครับค่อนข้างที่จะหายากด้วยนะครับเอาเจ้าล้านช้างนะครับดูความป้ายเขียวของเขาสวยมากเลยนะครับนี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะเอาเจ้าล้านช้างต้นนี้นะครับผมแบ่งพิเศษเช้าวันนี้นะครับ70
เป็นบอล
บาทครับต้นนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับมีชื่อว่า
สี
เทพสายลุงหรือปักษาสุวรรณ
น่าจะเป็นปักษาสุวรรณนะคะ
ปักษาสุวรรณนะครับนี่เถียงกันอยู่นะ <laughs> ตัวนี้พิเศษเลยนะครับปักษาสุวรรณป้ายเหลืองๆอย่างนี้นะครับเอ้าต้นนี้เปิดโปรให้พิเศษเนาะปกติเราขาย100 200เนาะต้นนี้ผมจัดให้พิเศษเพียงแค่75 บาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับปีศาจแดงแผลงนะครับสวยมากเลยนะครับเอาแบ่งปีศาจแดงแผลงต้นนี้ให้เพียงแค่ราคา60 บาทเท่านั้นเองครับชื่อว่าบัวสวรรค์นะครับค่อนข้างทำยากเหมือนกันนะครับที่จะให้มีแดงๆเข้าแบบนี้นะครับ ก็บัวสวรรค์ต้นนี้แบ่งพิเศษเนาะเช้าวันนี้60 บาทครับสวยๆแบบนี้เลยครับเป็นปักษาพนาวันหน้าขาวสวยๆแบบนี้นะครับนี่ต้นนี้ต่างประเทศเขาก็เหมาไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับก็เหลือมาบ้างไว้แล้วนะครับนี่เอาจัดให้นะครับปักษาพนาวันหน้าขาวสวยๆแบบนี้นะให้ในราคาพิเศษนะเช้าวันนี้นะครับ เอาไปเพียงแค่ราคา 5 บาทครับนี่นะครับก็จะเป็นต้นเล็กอยู่นะครับ เล็กกว่าต้นเมื่อกี้นะครับ เอาไปเพียงแค่ราคานะครับ ปักษาพนาวันนะนี่ต้นนี้เอาต้นนี้เอาไป 40 บาทก็พอครับศิลาหุ้มทองแผลงนะครับ ดูความด่างทองของเขาก่อนนะครับ สวยมากต้นนี้คอมแพคด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เป็นศิลาหุ้มทองหน้าแผลงนะเห็นไหมฮะสวยจริง ๆ เลยนะครับ เอ้าผมแบ่งเช้าวันนี้พิเศษนะ เอาให้ไวเลยนะต้นเนี้ย99 บาทครับ เอ้าจัดไปครับ ลูกไม้นะครับ ลูกไม้สวยๆแบบนี้ดูเม็ดเขาก่อนนะครับ งามมากๆเลยเห็นไหมฮะ เป็นลูกไม้ที่สวยมากๆเลย ใครสนใจ เอาแบ่งโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะ จัดไปเลย 160 บาทครับ สาวนครชัยศรีแผลงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เอาความงามแบบนี้นะครับ จัดไปในราคาโปรโมชั่นเช้าวันนี้เลยนะครับอ่ะ ตัวนี้พิเศษนะ 90 บาทเท่านั้นเองครับได้ลูกไม้สวยๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ด่างทองเข้าตรง นี่เลยนี่ตรงกลางเลยนะครับ สวยมากๆเลยต้นนี้ผมแบ่งพิเศษนะครับ เป็นลูกไม้นะ 250 บาทเท่านั้นเองครับ และ EP นี้นะครับเซอร์ไพรส์ต้นนี้นะครับ เปิดวัดใจไปเลยนะครับ <laughs> นี่ ราคาไม่อยากขายแต่ถ้าใครได้ไปนี่สุดๆนะครับต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ แต่ผมผ่าจากอะไรไม่รู้นะครับ แต่สวยมากๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะดูความสวยของเขาก่อนนะครับ ผมแบ่ง EP นี้พิเศษแล้วกันนะครับ ใครอยากได้ต้นนี้เอาไป 299 บาทครับ
ต่อมานะคะพี่ๆขานะเป็นลูกไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ วัดใจเลยนะคะพี่ๆขานะต้นนี้คือสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆขานะต้นนี้นะคะกวางเปิดราคาให้เลยนะคะพี่ๆขา250 บาทพอค่ะพี่ๆขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ต่อมา
พี่ๆขานะจะเป็นณเมืองนนท์แผงนะคะ จัดโปรพิเศษสำหรับ ลูกค้า EP นี้นะคะพี่ๆขานะกวางจัดโปรพิเศษให้เลยนะคะ ราคา 29 บาทพอค่ะพี่ๆขาณเมืองนนท์ฟอร์มดกๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นลูกไม้นะคะ
ต่อมานะคะ
เผื่อพี่ๆชอบนะคะ แบบนี้เลยนะคะไซส์โตแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้วนะคะ แต่ว่าไซส์โตนะคะ แพ็คทั้งกระถางให้พี่ๆเลยนะคะกวางจัดโปรพิเศษ EP นี้นะคะ ราคา 90 บาทพอค่ะนะคะพี่ๆค่ะนะเป็นลูกไม้นะคะ
ต่อมา
ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะนะต้นนี้นะคะกวางจัดโปรพิเศษนะคะ ราคา 129 บาทพอค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ กวางต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ส่วนของกวาง Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ